วัสดีทุกคน ผู้มาในบุญวันนี้ พลามีจังพ่อนาวาสนาไหลได้มาควง พ่อแม่เอ้ย มาตุ่มโฮมเป็นพี่น้องมาตีของห่วมบุญ ขอพระคุณยังเหลือล้นที่ดูแลเอาใจใส่แนวได้แสบก็หาให้ ใจเจ้าจังแม่นดีขน่อยมาลำมือนี่ก็ย้อนมาเพิ่นไปหา ให้ขน่อยมาลำในงานบุญวันนี้ หาแนวดีมาเบา เอาเสียงลำเอ้ยมาห้องสง พ่อแม่เอ้ย กราบองค์อิน ฝ่าพญายมอย่าถึงลุม ไผ่ประซุมน้ำเทือนี้บันทึกไว้ยาสิไล ซอยบันดลบันดาลให้แนวใดทุกสิ่งอย่างสุขสมหวังสู่ด้าน การงานพร้อมคู่สู่อาคัน คันละจากโลกนี้ได้ไปสู่เมืองสวรรค์อยู่น้ำกันกับองค์อินตั้งถิ่นฐานอยู่เมืองฟ้า เป็นเทวดาสนุกยิ่ง ติ่งลิงติ่งเอ้ยขันมวนซื่น พ่อแม่เอ้ย อายุเนื้อขันหอดลอยปีที่แล้วทั้งตาวลง กาบองอินอยู่ทั้งฝ่าพญายมอยู่ทั้งลุ่ม ไผประซุมน้ำเทือนี่มันทึกไว้ยาสิไล ตัวขน้อยก็สิได้ลำอวยพรไปตามเมืองยาสิเพียงขน้อยเบา สาธาเจ้า ผู้ สุคน ผู้สุคน โอ้ย สาธุเด้อ คิดอันไหนก็สมความมุ่งมาปรารถนา คิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดทองก็ให้ได้ทอง
ถ่ายใกล้ๆ ถ่ายยายใกล้ๆถ่ายใกล้ๆเลยไม่ต้องอาย
เลี้ยงลูกยิ่งให้เจ้าเต็มผ้านาง เลี้ยงลูกชายให้เจ้าเต็มผ้าเขา
ถ่ายเลย
เฮ็ดหน้าก็ให้ได้เต็มเหล้าเต็มคือสา
เป๋าเจ้าก็ได้นี่
ธุ สาธุสาธุเด้อ
เอาใส่กระเป๋าเจ้าของเจ้าเนี่ย
ของผู้ขาสิทานต่อเลยค่ะ
วันนี้เฮาสิย่างไปล่ำไปแล้วก็ย่างผู้ใดอยากเฮ็ดบุญเนาะ
ค่ะ
เอาเด้อพี่น้องวันนี้ดีเจโกเบฟกับหมอลำเก่าสิพาพี่น้องย่างไปผู้ใดที่จะร่วมต่อบุญต่อยอดตามกำลังศรัทธาเด้อ5 บาท 10 บาทถือว่าเป็นพลาบุญ ให้หมอลำพี่น้องก็ให้ได้บุญนำกันเพราะว่าเราจะร่วมถวาย พระด้วยนะครับแม่นพี่น้องเชื่อใจหมอลำแต่ว่าหมอลำเพิ่นจะร่วมเป็นกุศลต่อยอดเป็นบุญนำกันเนาะ แต่อันนี้เพิ่นต่อมาแล้วนะครับคุณแม่ต่อมาแล้ว จากพี่น้องมาให้ติป180 บาทอนุโมทนาสาธุด้วยแม่เด้อบัดนี้เฮาสิย่างหลอกได้บัดนี้แล้วให้ล่ำไปผมสิถือขันหลอก กราบตักแทบตักพี่น้องคณะสายบุญก็ต้องย่างมาเด้อครับเดี๋ยวสิย่างไปหา เตรียมเงินไว้ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดบุญ5 บาท 10 บาทเนาะอันนี้เป็นการลำล่องลำให้ได้บุญได้กุศลนำกันนะครับเอาแม่ลำต่อเลยเฮา
ค่ะให้ได้บุญนำกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อซ้ำเอ้ยซ้ำอายโอนติปให้ก็ให้กับโมนโมต่ออนุโมทนาบุญเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ซอยการซอยงานเนาะบุญบ้านเฮาได้เม่นให้เลยเนาะ ถ้าให้ไปช่วยแล้วเนาะเมื่อจะช่วยไหมล่ะ เอาเมื่อตะบุญตะศีลก็เตรียมตัวเด้อค่ะผู้5 บาท 10 บาทบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเอื้อยคอยมาแล้ว
ไป
อันนี้ก็สายบุญเด้อผู้ขาบ้าน
โรงทานน้ำค่ะโอเค
ถ้าเอื้อยอยู่บ้านนาดีจะเอื้อย
โรงทานน้ำแล้วก็มาเฮ็ดบุญน้ำเนาะสาธุ
ค่ะเอื้อยหนูทอนสอนกลางทิพย์ค่ะอยู่บ้านนาดีเอื้อยผู้ขานี่แหละค่ะเพื่อการอนุโมทนาบุญนำ100
สาธุ
บาทค่ะแล้วก็
สาธุ
ลงทานน้ำนำเนาะค่ะ ค่ะให้ได้บุญหลายๆเด้อ อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง รวยทั้งทรัพย์สินรวยทั้งสุขภาพด้วยค่ะเด้อไปทางไหน
ย่างไปนี่เลย รับเลยเบรับไปเลย
ค่ะผู้ใดอยากเห็นบุญเฮ็ดทานโอนยอดก็เชิญค่ะเด้อผู้5 บาท 10 บาทบ่วางกันเด้อพี่แปะจำเอ่ยจำอายให้เด้อค่ะ จะในวันตะบุญเนาะ ค่ะผู้ขาก็ยินดี ซอยการซอยงานค่ะม่วนบ่ม่วนก็อดสาฟังไปเด้อผู้ขาค่ะคุณเปลี่ยนสีค่ะให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงเด้อจ้า
สาธุสาธุแม่ สาธุอารามอวยพรให้เพิ่นเลยเด้
บัดนี้
สาธุครับอยู่ดีมีแห้งเด้อต่อยอดต่อ อยู่ดี
กาดมีมาแล้วแกนสะพาย
เอาไปทางพี่ก่อน ไอ้ลูกทาน
เอ
ถวายความเคารพ
ผู้เพิ่นมีใจใสมาก่อน
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสถิตบุญญาคม
นำ
เจ้าคณะอำเภอกุสุมาลย์เจ้าวาดวัดศรีลำดวน
จอแม่ซอยโมทนาหลายบาทขออำนาจคุณพระเจ้า
พระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ
อวยพรให้
ขอเจริญพรนาย
ขอให้ลูกลาบได้
วิเศษมงวงศา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาโพ ประธานในพิธี และขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมทุกท่าน
มีทั้งเงินและทั้งทอ
ที่เดินทางมาร่วมในโครงการ
ง จะเข้า
ธรรมสัญจรคณะสงฆ์อำเภอกุสุมาลย์
ขอให้กายาจากเก่า
หนึ่งตำบลหนึ่งวัด
สวยงามอยู่ค่ะ
ปีที่ 27 ครั้งที่ 5 ประจำปี 2568 โดยคณะสงฆ์ตำบลนาโพ
ไป ทางใดขอให้ได้เงินทอง ถ้าขอกราบก้มอก
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 12 นาฬิกา
มา โอย
13 นาทีอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะได้
สนามเลย
เริ่มประกอบพิธี
ขอ
การสดับรับฟังพระธรรมเทศนาในวันนี้
พ่อแม่เอ้ย ให้อยู่สูง
สำหรับตอนนี้กราบอาราธนานิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป
ใจง่ายสุข ตั้งลูกเฮียน พอ
ได้เข้ามายังประพิธีเพื่อที่เราจะได้ประกอบพิธี
ให้อาภาพกลัง ไป ทางใดขอให้ได้
สดับรับฟังพระธรรมเทศนาในโครงการธรรมสัญจรในวันนี้
มีเงิน มาแต่
สำหรับวันนี้ทางเจ้าภาพได้จัดสถานที่ต้อนรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้สวยสดงดงาม สำหรับท่านอาหารถวายพระเจ้าพระสงฆ์ก็อุดมสมบูรณ์ นิมนต์เลยนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เข้ามาข้างในศาลาการเปรียญเลย
เจริญก้าว
อีกสักครู่หนึ่งเราก็จะได้ประกอบพิธี สดับรับฟังพระธรรมเทศนา
ผู้
ตอนนี้ทางองค์แสดงพระธรรมเทศนาทั้งสามรูป ที่เราได้อาราธนานิมนต์ มาแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากท่านพระ สมุขวัชชัยยานธีโร หรือทางท่านพระอาจารย์โต้ง แล้วก็ท่านพระ มหาชัยนรินทร์ชยาภิวัฒนเมธี มาจากวัดศรีสุวรรณแล้วก็ทางท่านพระมหาออมสิน ได้รับอาราธนานิมนต์จาก ทางศรัทธาญาติโยมได้มาแสดงพระธรรมเทศนา ได้โปรดศรัทธาญาติโยมในวันนี้ในตอนนี้ทางประธานฝ่ายฆราวาส ก็ได้เดินทางมาถึงที่เป็นที่เรียบร้อยก็รอความพร้อมอีกสักครู่